ลูก ลูก หนูร้องไห้คร่ำครวญทำไมคะ แม่ จับช็อตเนี้ยมาหลายวันแล้ว แล้วแม่ก็ได้จริงๆด้วย หนูคร่ำครวญอะไรอะมีร้องโหยหวนละลูก ฮะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ยังนอนคร่ำครวญอยู่ตรงนู้นอะไรอะไร ละเมออีกแล้วเหรอ เหรอ ละเมออะไร ฮะทำไมคะทำไมหนูทำไมอ่ะเห็นไหมหนูยังง่วงอยู่เลย ง่วงหนูก็ไปนอนสิ ทำไมอ่ะ ฮัลโหลหันมาทางนี้ก่อน หันมาทางนี้ เออทำไมทำไม ทำไม โอ้ เหรอร้องไห้หิวหนมหมอในฝันน่ะร้องไห้หิวหนมหมอ อ่ะไปหยิบมาไปหยิบมาโอ้โอ้เอาไปหยิบมาแม่อนุญาตไปหยิบมาโอ้ยร้องไห้หิวหนมมาอู้อู้เลย อ่ะหยิบมาเลือกมา ดีๆได้ไหมคะ อ่ะหล่นหมดละ ทำไงอ่ะอดแล้ว อดแล้วมันลื่นอ่ะถุงอ่ะ เอามา อ่ะขึ้นมานั่งรอนั่งรอเดี๋ยวแม่หยิบเองเย็น ลูกร้องไห้คร่ำครวญอ่ะให้หัวใจสองอันปลอบใจ อ่ะนี่อ่ะ ไป นะไม่ต้องคร่ำครวญอีกแล้วนะไปไปแม่ทำงานก่อนเร็วเร็วเร็วเออเดี๋ยวมามัดก้นก่อนคนสวย มาให้แม่มัดก้นก่อนมัดก้นก่อนมัดก้นก่อนเออ อะไรไม่ต้องมาดึกหยุดหยุดหยุด stop ไปเอาตุ๊กตามาเอาตัวไหนลงชักช้าไม่ได้เลยเหรอ อ่ะเวียนหัวแล้ว เอาออกไป เมื่อกี้ยังนอนครวญครางอยู่เลย ไปรอที่ข้างล่างเลยโอเค เอาไม่เอานี่เหรอ ไม่เอาเหรอปาก ผ้าไม่ได้ปูนะไม่ต้องกระโดดเหวี่ยงนักนะนอนคาบเฉยๆบนที่นอนพอรู้ป่ะ รู้ไหม พาเพลินตุ๊กตาพาเพลินมันประจานแม่ว่ามันแม่ไม่ได้ซักผ้าให้เนี่ย มันเน่าหมดแล้ว ดูท่าดุนตลกมาก บอกให้นอนไปเป็นไงนอนไปเลยนอนไปชักไปเลย เนี่ย เอาให้เต็มที่ อันนี้แม่โอให้ขนมค่าเช็ดตัวแล้วนะทุกคนนะ มันไม่ได้ถ่ายให้กินตลอดเนาะ เดี๋ยวจะมีแต่คนมาบอกว่ามีแต่กินมีแต่กิน นะทุยเซ็ต โอ้ยแม่ทำให้วิ่งลื่นเองอีกโอ้ ไม่ให้แม่ แม่แย่งนะแม่แย่งนะ แม่แย่งแล้วนะแม่แย่งพี่หมู ใจมันชอบแกล้งแม่หัวตกใจมาแม่แย่งแล้วนะแม่แย่งแล้วนะ แม่แย่งแล้วนะ ขอ มันไม่กัดนะแต่ก็ยังตกใจอยู่เพราะอะไรป้าเพราะเคยโดนแพนด้ากัดไง มันก็จะแบบหลอนๆนิดนึงขอ อ่ะไปหนึ่งสอง หนึ่งสอง เคยโดนแพนด้ากัดก็จะหลอนนิดนึงนะคะทุกคน อ่ะ อ่ะขอนะขอไม่อ่ะหนึ่ง อันเนี้ยท่าอย่างเงี้ยไม่ลุกตามนี่คือพอละ อ่ะไม่พอเว้ย งั้นหนูเล่นไปนะ หนูเล่นไปนะ ให้อีกปะล่ะแม่โยนให้อีกปะล่ะอ่ะหนึ่ง อันเนี้ยน่าจะพอจริงๆละหนึ่งสอง <laughs>